ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความดันอากาศ ซึ่งเป็นสมบัติ ของอากาศอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมมาจากที่เราเรียนในชั้นประถมศึกษา ซึ่งตอนนั้นเราทราบว่าอากาศเป็นสสารอย่างหนึ่ง ดังนั้น อากาศก็จะมีสมบัติพื้นฐานของสสารทั่วไปก็คือมีมวล มีปริมาตร แล้วก็ต้องการที่อยู่ ตอนนี้ เราจะศึกษาสมบัติความดันของอากาศโดยทำการทดลองง่ายๆนะครับโดยอุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาให้นะครับ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นขวดปากกว้างนะครับซึ่งข้างในครูได้ ติดกระดาษทิชชู่ยึดด้วยกระดาษ กาวไว้นะครับเทปกาวไว้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทดลองคว่ำขวดนี้ลงในอ่างน้ำนะครับกดลงไปตรงๆ จากนั้นก็ดึงขึ้นมาแล้วลูกก็ลองตรวจสอบดูว่ากระดาษทิชชู่ที่ครูติดไว้ข้างในน่ะมันเป็นอย่างไร เอาละครับนักเรียนลองทดลองดูครับ ครับ นักเรียนค่อยๆคว่ำขวดน้ำ กดลงไป ในน้ำนะครับคว่ำขวด แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆนะครับ ดึงขึ้นตรงๆ นะครับมืออีกข้างหนึ่งอย่าให้เปียกน้ำนะครับดึงขึ้นมาตรงๆ นะครับ จากนั้นลูกลอง ใช้มือสอดเข้าไปสังเกตดูว่ากระดาษทิชชู่เป็นอย่างไร เป็นไงครับกระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่มันไม่เปียกน้ำครับ
โอเคครับรังสรรค์เป็นไงเอ่ย
กระดาษทิชชู่ไม่มีการเปียกใดๆทั้งสิ้นครับ
โอเคครับผม อันนี้เป็นการทดลองอันแรกนะครับ ลำดับถัดไป ก็จะมีอีกอันนึงที่ครูเตรียมไว้นะครับก็มีแก้วกับลูกปิงปองนะครับลูกปิงปอง นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยเอาลูกปิงปองลอยที่น้ำ แล้วให้ลูกคว่ำแก้วครอบลูกปิงปองกดลงไปใต้น้ำ จากนั้นลูกก็ลองใช้มืออีกข้างนึง ลองหาตำแหน่งของลูกปิงปองดูว่ามันอยู่ที่ตรงไหนตำแหน่งตรงไหนนะครับอันนั้นเรียนทดลองดูครับผม ครับเอาลูกปิงปองวางที่น้ำใช้แก้วครอบลูกปิงปอง กดลงไปในน้ำ นะครับแล้วลูกใช้มืออีกข้างหนึ่ง ลอง หาตำแหน่งของลูกปิงปองดู เป็นไงครับลูกปิงปองอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงปากแก้วครับ
ตรงปากแก้วครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับผม ครับ ตอนนี้การทดลองของเรา ทั้งสองอัน ก็ เป็นที่ชัดเจนว่าการที่กระดาษทิชชู่มันไม่เปียกน้ำ แล้วก็ ลูกปิงปองอยู่ที่ปากขวด ก็แสดงว่า น้ำมันไม่เข้าไปในแก้วหรือในขวดเลย ทั้งนี้เพราะว่าอากาศที่อยู่ข้างใน มันมีแรงดัน น้ำไว้ นั่นก็คือ อากาศมีแรงดันนั่นเองนะครับ ครับนักเรียนเรายังมีอีกการทดลองหนึ่งที่เราจะพอจะบอกทิศทางของแรงดันอากาศได้ โดยเราจะทดลองใช้แก้วที่เราใส่น้ำไว้ แล้ว เราก็จะมีฝาพลาสติกมาปิดแก้วนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนหงายมือจับก้นแก้วไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาฝาพลาสติกเนี่ยวาง คว่ำลงไปแล้วลูกก็ใช้ปลายนิ้วมือกดตรงกลางไว้นะครับ ลูกลองค่อยๆหมุนพลิกมือลงนะครับหมุนพลิกมือคว่ำลงโดยกดไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยมือที่กดออกนะครับ เป็นไงครับลูกหลังสัน
ฟ้าไม่ตกลงมาครับ
เป็นไงพี่ชิด
ฟ้าก็ไม่หล่นลงมาเหมือนกันครับ
ครับผมตอนนี้คำอธิบายก็คือ เราคว่ำแก้วไว้ก็จะมีแรงจากน้ำกดลงที่ฝา แต่ฝามันไม่ตกลงมา ก็แสดงว่าต้องมี แรงที่คอยดันฝาขึ้น คอยพยุงไว้ ตอนนี้ใต้ฝาของเราก็มีแต่อากาศ ใช่ไหมก็แสดงว่าแรงนี้ก็มาจากอากาศนั่นเอง เราเรียกว่าเป็นแรงดันอากาศ แรงดันอากาศและตอนนี้ก็คือมีทิศทาง ชี้ขึ้น ชี้ขึ้น ทีนี้นอกจากทิศทางชี้ขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะมีอย่างอื่นอีกไหมเราก็อาจจะลองเอียงแก้วดูนะครับลูกอาจจะเอียงลองตะแคงดู ยกขึ้นสูงนิดนึงครับโอเคตอนนี้ลูกก็จะเห็นว่ามันเป็นไงเอ่ย
ฝามันก็ไม่หล่นลงมา
มันก็ ไม่หล่นลงมา
หล่นมาเหมือนเดิมครับ
ครับเหมือนเดิม
พอบอกครูได้ไหมว่าตอนนี้มันจะมีแรงดันมาจากทางด้านไหนเอ่ย
ด้านข้างครับ
ด้านข้างครับ
ด้านข้างเนาะ โอเคครับผมก็สรุปว่า แรงดันอากาศนอกจากที่จะมีแรงในทิศทางดันขึ้นแล้วก็ยังมีแรงดันด้านข้างอีก ทีนี้เราก็จะมาลองทดลองศึกษาดูว่า ไอ้เจ้าแรงดันอากาศเนี่ยมันมีทิศทางยังไงนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ครูใช้อีกชุดหนึ่งนะลูกที่ครูเตรียมมานะครับ ก็จะเป็น ขวดพลาสติกนะครับที่ค่อนข้างแข็งลูกจับดูนะครับ
ขวดนี้ครู ตัดก้นออก เอาถุงพลาสติกมาครอบปลายที่ตัดไว้ แล้วรัดยางรัดทับไว้รอบๆให้แน่น
ถุงพลาสติกนี้เราก็สามารถที่จะดันเข้าไปใน ขวดได้ลูกลองดันเข้าไปสิดันเข้าไปในขวดได้ โอเคครับผม ทีนี้ เราจะทำให้มันออกมาก็ได้โดยการ ดึงออกมานะครับลูกเราอาจจะดึงออกมาครับ ดึงออกมา โอเคหรือลองดันเข้าไปใหม่สิลูกครับลองดันเข้าไปใหม่ ลูกอาจจะทำให้มัน ออกมาได้เหมือนกันอีกแบบหนึ่งโดยวิธีการเป่านะครับลองเป่าดูสิครับ เอาละโอเคครับผม โอเค ตอนนี้ครูจะให้นักเรียน ทดลอง โดยการ ดันถุงพลาสติกกลับเข้าไปในขวดนะครับนักเรียนลองเริ่มนะครับดันถุงพลาสติกกลับไปในขวด นะครับดันเข้าไปก่อนให้ ลึกๆโอเคครับผม เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเอามือจับแล้วดึงออกมาเดี๋ยวก่อนนะครับซึ่งครูต้องการให้นักเรียน ลองเปรียบเทียบแรงที่เราใช้ดึง ในขณะที่เรา ปิดฝาขวดกับไม่ปิดฝาขวดนะครับตอนนี้ฝาขวดมันไม่ได้ปิดใช่ไหมตอนแรกที่เราทดลองกันทั้งหมดเนี่ยฝาขวดมันเปิดอยู่
ครับ
ตอนนี้ เราจะมีฝาขวดมาให้นักเรียนนะครับ ตอนนี้นักเรียนลองดึงก่อนตอนนี้ลองดึงดูสิ ลองดึงดูสิว่าตอนนี้ยังไม่มีฝาแรงดึงเราเวลาดึงมันเป็นอย่างนี้ประมาณนี้โอเค ใส่กลับเข้าไปครับใส่กลับเข้าไป ตอนนี้ครูจะทดลองให้นักเรียนปิดฝาขวดให้แน่นนะครับ จากนั้นเราจะทดลองดึงอีกครั้งหนึ่งโดยขณะที่ลูกดึงเนี่ย ก็ให้ลูกเอียงขวดในทิศทางต่างๆอาจจะลองเอียงขวดดึงดูจับตั้งและลองตะแคงดู ลองดูครับลองทดลองดูสิลูกตอนนี้เราปิดฝาขวดให้แน่น แล้วลูกลองทดลองดึงดู ลองเอียงด้วยครับลองเอียงดูสิถ้าเราดึงเอียงเป็นยังไงตั้ง ครับตอนนี้ลูกได้ทดลองดูแล้ว รังสรรค์เป็นไงบ้างครับตอนลูกดึง
ถ้าเปิดฝาขวด จะดึงออกมาง่ายครับ แต่ถ้าปิดฝาขวดลงไปจะดึงออกมายากครับผม
พิชิตล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ผมก็ตอนเปิดฝาขวดนะครับ ดึงออกมาง่ายครับ แต่ตอนปิดฝาขวดครับ ดึงออกมายากครับ
ครับผม การทดลองที่มันได้ผลออกมาแบบนี้เนี่ยครูก็จะอธิบายผลการทดลองเลยนะครับว่าเหตุผลที่มันเป็นเช่นนี้เพราะว่าการที่ ถุงมันจะพองออกมาได้นั้นข้างในมันจะต้องมีความดัน อากาศเพิ่มขึ้นมาแต่ทีนี้เราไปปิดฝาขวดไว้ ดังนั้น ความดันของอากาศข้างในมันก็จะมีค่าคงที่อยู่ค่าหนึ่ง เมื่อเราจะไปดึงมันออกมา อากาศที่อยู่ข้างนอกมันก็จะมีแรงต้านไว้ เพราะมันก็จะพยายามทำให้ถุงน้ำมี ปริมาตรมีความดันเท่าเดิมตลอด เราก็ต้องออกแรงดึงอากาศข้างนอกก็จะต้านแรงที่เราดึงเป็นแรงดันของอากาศ เราจึงดึงได้ยาก และการที่เราเอียงไปแล้วไม่ว่าจะเอียงยังไงก็ตามมันก็ดึงได้ยากก็แสดงว่าแรงจากอากาศนั้นมีได้ในหลายทิศทางนะครับ จากความรู้เดิมที่ลูกได้เคยเรียนมาเราทราบว่า ความดัน หาค่าได้จากแรงดัน ที่กระทำต่อพื้นที่ ซึ่งถ้าหากว่ามีค่า แรงดันเกิดขึ้นบนพื้นที่เราก็จะเรียกว่าเกิดความดันขึ้น ในกรณีของอากาศ โมเลกุลของอากาศเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแล้วไป ชน กับพื้นผิวต่างๆก็เลยทำให้เกิดความดัน ขึ้นมา โดยที่แรงดัน ของอากาศที่กระทำต่อพื้นที่1ตารางหน่วย เราก็จะเรียกว่าความดันอากาศนะครับ ครับสรุปว่าวันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คืออากาศมีความดัน
ครับ
แรงดันของอากาศก็จะมีได้ในทุกทิศทาง
ครับ
แรงดันของอากาศ ที่กระทำต่อพื้นที่1ตารางหน่วยเราเรียกว่าความดันอากาศนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้ครับผมเราจบบทเรียนวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ